แจ็คและจิลขึ้นไปบนเขาเพื่อจะตักน้ำสักถังหนึ่งแจ็คล้มลงจนเข่าหัวแตกและจิลกลิ้งตามเขาลงมาทันใดนั้นแจ็คได้พูดกับจิลตอนที่เธออยู่ในอ้อมแขนปัดฝุ่นออกไปไม่ให้เธอเจ็บและกลับขึ้นไปตักน้ำกันเมื่อแจ็คและจิลขึ้นไปบนเขาเพื่อจะตักน้ำสักถังหนึ่งและนำกลับบ้านให้แม่ที่รักคนที่รอคอยลูกที่บ้านแจ็คลุกขึ้นและวิ่งกลับบ้านอย่างลิงโลดแลอย่างรวดเร็วหาแม่บ้านดอบเพื่อให้ทำแผลด้วยน้ำส้มสายชูและปิดแผลเมื่อจิลเข้ามาและเธอก็ยิ้มเห็นแจ็คมีพลาสเตอร์ปิดแผลแม่ของเธอได้พันเข่าให้เธอและหัวเราะกับแผลของแจ็ค